ฝุ่นเชียงใหม่มาจากไหน ควันเป็นปัญหาที่ชาวเชียงใหม่คุ้นเคย และต้องเผชิญกว่า 10 ปี นับวันยิ่งทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในช่วงปลายฤดูหนาวเข้าสู่ฤดูแล้ง ชั้นบรรยากาศจังหวัดเชียงใหม่จะถูกปกคลุมไปด้วยฝุ่นควันที่มีปริมาณมาก ฝุ่นเหล่านี้คือฝุ่นละอองพิษ PM 2.5 สามารถถูกสูดเข้าลึกถึงทางเดินหายใจและปอด บางอนุภาคยังเข้าสู่กระแสเลือด เวียนไปทั่วร่างกาย ก่อให้เกิดปัญหาสุขภาพมากมาย สำหรับแหล่งที่มาของปัญหาฝุ่นควันในจังหวัดเชียงใหม่ ส่วนใหญ่เกิดมาจากฝีมือของมนุษย์ที่ขาดจิตสำนึก ขาดความรับผิดชอบ มักง่าย เห็นแก่ตัว และรู้เท่าไม่ถึงการณ์ เช่น การคมนาคมขนส่ง การปล่อยควันของยานพาหนะ การเผาป่า การเผาในที่โล่งแจ้ง การเผาเศษพืชและเศษวัสดุการเกษตร การปล่อยควันของโรงงานอุตสาหกรรม การเผาขยะมูลฝอยจากชุมชน การเผาวัชพืชริมถนน การก่อสร้างถนน เป็นต้น ในเมื่อปัญหาฝุ่นควัน PM 2.5 ในจังหวัดเชียงใหม่เกิดจากฝีมือของมนุษย์ ดังนั้นเราต้องช่วยกันแก้ปัญหาอย่างตรงจุด ต้องหยุดที่สาเหตุ โดยทุกคนต้องร่วมด้วยช่วยกันหยุดพฤติกรรมที่ทำให้เกิดควัน PM 2.5 ในจังหวัดเชียงใหม่ ดังนี้ ไม่เผาป่า ทำไร่เลื่อนลอย เพราะจะทำให้เกิดฝุ่นควันปริมาณมากลอยปกคลุม บดบังทัศนียภาพในจังหวัดเชียงใหม่ และส่งผลเสียต่อระบบทางเดินหายใจ ไปทางเดียวกัน ใช้รถคันเดียวกัน เน้นการใช้การขนส่งมวลชนในจังหวัดเชียงใหม่ เช่น รถแดง ไม่เผาขยะในที่โล่งแจ้ง ไม่เผาเศษพืชและเศษวัสดุการเกษตร ไม่เผาวัชพืชริมถนน โรงงานอุตสาหกรรม ควบคุมปริมาณฝุ่นควันก่อนปล่อยสู่ชั้นบรรยากาศ ทุกคนต้องปฏิบัติตามกฎหมายควบคุมมลพิษทางอากาศ ใครฝ่าฝืนต้องถูกบทลงโทษอย่างหนักและเข้มงวด เพราะได้สร้างปัญหามลพิษทางอากาศที่ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อคนในสังคม นอกจากนี้ทุกคนต้องป้องกันตัวเองให้ห่างไกลจากฝุ่น PM 2.5 ดังนี้ ใช้หน้ากากที่มีคุณภาพ เช่น N95 หากไม่มี ใช้หน้ากากอนามัยซ้อนกันสองชั้น แต่การสวมใส่หน้ากากควรสวมอย่างถูกต้อง ควรสวมใส่ปิดให้แนบสนิทกับใบหน้าทุกส่วน ควรอยู่ในอาคาร บ้าน หรือพื้นที่ปิดมิดชิด มากกว่าการอยู่นอกบ้าน หรือในพื้นที่โล่ง เพราะจะมีโอกาสสัมผัสฝุ่นน้อยลง ควรเปิดเครื่องฟอกอากาศที่มีแผ่นกรองที่มีคุณสมบัติในการกรองฝุ่น PM 2.5 หาฝุ่น PM ในจังหวัดเชียงใหม่จะค่อยๆ ทุเลาบรรเทาลงไปได้ หากทุกคนร่วมด้วยช่วยกันอย่างแข็งขัน และมีจิตสำนึกมากพอ สำคัญที่สุดต้องคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน